สวัสดีครับ วันนี้ เราก็มาอยู่กันที่ Underpar Club วันนี้มาพร้อมชุดเหล็กคู่ใจ Mizuno เจ พี เอ็กซ์ เก้าสองสาม ทัวร์ ก็เพิ่งทำ ferrule มาใหม่นะครับ สวยงามเลย ก็วันนี้จะมาลองตีเพื่อดูระยะระหว่าง เหล็ก ห้า ถึงเหล็ก Pitching ว่าแต่ละเหล็กมีระยะห่างกันเท่าไหร่ โดยใช้เครื่อง GC Quad นะครับในการในการวัด เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
นี่คือหน้าตาโปรแกรมของ Foresight Sports นะครับ ในเครื่อง GC Quad เราจะกดไปที่ Improve Know Your Numbers ก็คือหาระยะ ระหว่างไม้นะครับ กด Yes ข้อ หนึ่ง คือเราก็จะเลือกว่าเราใช้ไม้อะไรบ้าง เราก็จะใช้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และก็ Pitching ข้อ สอง เราก็คือจะใช้ไม้ที่สั้นที่สุดไปหาไม้ที่ยาวที่สุด ข้อ สาม ก็คือ range ball นะครับ แล้วเราก็กด start เราก็จะเริ่มตีเหล็กแรกของเราก็คือ Pitching Wedge นะครับ เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวจนเกินไป ผมก็จะตีแค่หนึ่งลูกต่อหนึ่งไม้ให้ดูนะครับ หน้านี้ก็คือเราจะมาสรุปกันว่าเหล็กของเราเนี่ยตีได้ทั้งหมดกี่หลา เราก็จะต้องเลือกสามลูกที่ดีที่สุด ลูกที่ไม่ดีเราก็จะคัดทิ้งไปนะครับ หลังจากนั้นเราพอเราได้ลูกที่ดีที่สุด เราก็จะตีไม้ต่อไป ต่อมาก็จะเป็นเหล็กเก้านะครับ จากหน้าสรุปของเหล็กเก้าเราก็จะเลือกระยะ หนึ่งร้อยสามสิบหก หลาและ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด น่าจะเป็นลูกที่โดนไม่ค่อยดีนะครับ เราก็จะไม่เอา ต่อมาก็จะเป็นเหล็กแปดครับ ลูกนี้ก็จะตกแครี่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าหลาและวิ่งไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบ พอเรามาหน้าสรุปเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าระยะที่เราดูจะเป็นระยะแครี่นะครับ ไม่ใช่ระยะ รวม พอเราเลือกเสร็จสามลูกเราก็ไปต่อกันที่เหล็กเจ็ดเลยครับ เหล็กเจ็ดผมก็จะตีแครี่อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เราก็เลือกสามระยะนี้แล้วก็ไปต่อกันเลยครับ มาดูระยะเหล็กหกของเราก็คือจะอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นระยะจุดตกนะครับ หรือระยะแครี่นั่นเอง ไปต่อที่เหล็กห้าหรือเหล็กสุดท้ายของเราในวันนี้กันเลยครับ ค่าเฉลี่ย carry ของเหล็ก ห้า ผมก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ประมาณนั้นครับ เราจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยระยะห่างระหว่างเหล็กควรประมาณ สิบสอง หลา แต่ในส่วนเหล็ก เจ็ด กับเหล็ก แปด เนี่ยห่างกันเกินไป เพราะฉะนั้นเราจะดัดเหล็ก แปด ขึ้น หนึ่ง องศาแล้วลองตีอีกครั้งหนึ่ง และในส่วนของเหล็ก ห้า กับเหล็ก หก ก็ใกล้กันเกินไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะดัด loft ของเหล็ก ห้า เนี่ยให้ strong ขึ้น หนึ่ง องศาแล้วลองตีอีกครั้ง ทีนี้เรามาดูกลุ่มบอลด้านล่างนะครับ จะสังเกตว่าปัญหาจะอยู่ที่เหล็ก เจ็ด และเหล็ก ห้า กลุ่มบอลจะอยู่ด้านขวา ในขณะที่เหล็กอื่นๆเนี่ยกลุ่มบอลจะค่อนข้างกระจุกอยู่ตรงเส้นประสีเหลือง เพราะฉะนั้นเราจะลองดัด lie angle ขึ้น หนึ่ง องศาของเหล็ก ห้า และเหล็ก เจ็ด แล้วลองตีอีกครั้งครับ สำหรับ Gap Fitting Session เราก็จะให้ท่านนักกอล์ฟตี ในขณะที่ทางเราก็จะสามารถดัด loft ดัด lie พร้อมกับวัดประสิทธิภาพจนกว่าท่านนักกอล์ฟจะได้กลุ่มบอลที่กระจุกกันตรงกลางและระยะที่แม่นยำเพื่อพร้อมไปออกรอบครั้งต่อไปครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ